หลากถ้อยร้อยทำนอง หลากมิติภาษา หลากลีลาวรรณคดี หลากวิถีคติชน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังหลากถ้อยและทำนองในตอนนี้ดิฉันรองศาสตราจารย์ ing-orn สุพันธุ์วณิชเป็นผู้ดำเนินรายการในตอนนี้ขอเสนอเรื่องบ้านพิษณุโลก แม้คนคงจำได้เลยนะฮะบ้านพิษณุโลกบางคนนี่มียุคหนึ่งนักการเมืองเรียกว่าบ้านพิษบ้านพิษบ้านพิษเอ๊ะพิษอะไรนะพิษณุโลกนั่นเองนะคะคนก็เรียกซะเสียไปหมดเลยเรียกบ้านพิษเนี่ยนะฮะ ตั้งอยู่ที่ถนนพิษณุโลกเขตดุสิตของเรานี่เองนะคะนี่บ้านพิษณุโลกเนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไง เดิมน่ะชื่อว่าบ้านบรรทมศิลป์บรรทมก็นอนนะศิลป์ก็น้ำนอนในน้ำเนี่ยนะบรรทมศิลป์บ้านบรรทมศิลป์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะรัชกาลที่6ของเราเนี่ยนะคะก็โปรดเกล้าให้สร้างพระราชทานพลตรีพระยาอนิรุทธเทวานะคะซึ่งชื่อเดิมว่าหม่อมหลวงฟื้นพึ่งบุญนะคะบ้านพิษณุโลกเนี่ยเริ่มสร้างเมื่อพ.ศ. 2465 นะคะออกเกือบ100 ปีแล้วนะ90 ปีแล้วนะผู้สถาปนิกผู้สร้างเนี่ยเป็นชาวอิตาลีนะคะแล้วบ้านหลังนี้เป็นสถาปัตยกรรมแบบอิตาเลียนบาร็อกนะคะสร้างเสร็จเมื่อปี 2468 นะฮะเป็นตึกสูง3ชั้นบริเวณหน้าบ้านก็มีรูปปั้นนารายณ์บรรทมศิลป์เมื่อพูดถึงนารายณ์บรรทมศิลป์เนี่ย หลายคนคงจำได้นะเคยเป็นหน้าบันอยู่ที่ปราสาทของเราทางอีสานแห่งหนึ่งนะคะมีรูปปั้นนารายณ์บรรทมศิลป์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่พระราชทานแล้วก็เป็นเครื่องหมายประจำตระกูลของพระยาอนิรุทธเทวานะคะประดิษฐานอยู่บนแท่นศิลาในอ่างน้ำพุนี่ต่อมาในพ.ศ. 2485 นะคะรัฐบาลในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้สำนักงานทรัพย์สินในส่วนพระมหากษัตริย์ซื้อไว้เป็นบ้านรับรองรัฐบาลพลตรีพระยาอนิรุทธเทวาก็ได้แบ่งขายครึ่งหนึ่งของพื้นที่นะคะและพอถึงสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่2ก็ได้ขายส่วนที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งเนี่ยให้กับโรงพยาบาลมิชชั่นนะคะมันบริเวณติดกันนะคะเลยรู้แล้วว่าอ๋อมิชชั่นก็ส่วนนึงก็มาจากตรงนี้แหละนะบ้านพิษณุโลกเป็นบ้านรับรองอ๋อมาจากนี้แหละส่วนบ้านบรรทมศิลป์เนี่ยนะคะรัฐบาลก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นบ้านพิษณุโลกนะตามชื่อถนนพิษณุโลกปัจจุบันนี้บ้านพิษณุโลกเนี่ยถ้าจริงๆแล้วนะคือจะเป็นบ้านพักของนายกรัฐมนตรีนะคะรัฐบาลได้ขอเช่าจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์แต่รู้สึกว่าจะไม่ใครยอมก็ไปอยู่นะได้ข่าวว่าผีดุนะฮะแล้วก็ตั้งไว้สวยๆไม่มีใครกล้าไปอยู่อาจจะเป็นบ้านรับรองแขกบ้านแขกเมืองบ้างละมั้งนะฮะแต่ว่าไม่มีใครนายกมีใครไปอยู่เลยนะฮะในตอนนี้มันเราก็คงได้ประวัติของบ้านพิษณุโลกแล้วนะครับเป็นยังไงรายการหลากถ้อยและทำนองในตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกับรายการหลากถ้อยและทำนองได้ใหม่ในตอนหน้าดิฉันรองศาสตราจารย์ ing-orn สุพันธุ์วณิชขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
หลากถ้อยร้อยทำนอง โดยภาควิชาภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับสถานีวิทยุจราจรเพื่อสังคม FM 99.5